สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง beam festival 2514 นะครับ นะ วันนี้ผมจะมาแนะนำร้าน คือไม่ใช่เป็นร้านอาหารนะครับนะ แต่ว่ามันเป็นร้านยาเนาะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเนาะ แต่เป็นร้านยานะ ซึ่ง เขาขายน้ำ เป็นน้ำชนิดหนึ่งแหละ แต่ ที่อื่นน่ะไม่มีขาย มีแค่ในนครสวรรค์เท่านั้น มีขายและ หาแบบยากด้วยนะ เนี่ยคุณ นี่นะครับ นะ ผมให้ดูเลย เขาบอกว่าเป็นน้ำยาหวานนะ ซึ่งน้ำยาหวานเนี่ย เป็น แต่ผมไม่รู้นะว่าเป็นอะไร เป็นสมุนไพร เป็นใบไม้หรือ เป็นซองนะ เพราะมันมีเจ้าหนึ่งอะ ยาเขาเรียกว่าอะไร ยาหวาน ยาขม น้ำตาน้ำเต้าทอง แต่ไม่รู้ว่า ผมไม่รู้ว่าเขาเอาอันนี้มาชงหรือเปล่านะ เนี่ย อันนี้ผมจ่อให้เลยนะ เนี่ยทุกคน มันจะคล้ายๆสีคล้ายๆเก๊กฮวยนะจ๊ะ นะ ผมลองชิม อันนี้นะทุกคนนะ ซึ่งผมบอกเลยว่า รสชาติของมันอะ จะถูกปาก คือมันหวาน มันหวานนะ มีความหวาน แต่ว่า ผมรู้สึกกินไปมีความเป็น คล้ายๆเก๊กฮวย แต่ว่าก็ไม่เชิงเก๊กฮวยนะครับนะ ก็ ถามว่าอร่อยนี่ ถ้าผมเนี่ยซื้อกินประจำนะ แก้ร้อนในด้วยนะครับ เป็นยาแก้ร้อนใน คือถ้าเป็นยาหวานแค่ มันแค่กระหายน้ำ ดับกระหายน้ำ แล้วก็แก้ร้อนใน แต่ถ้าเป็นยาขมมันจะแก้ไข้ได้ แก้อะไรได้ทุกอย่าง เพราะ มันขมนะฮะนะ แต่ยาหวานจะ แก้ร้อนในได้อย่างเดียว แล้วก็กระหายน้ำ เอ้ย กระหายน้ำนะครับนะ ก็ ผมให้นะ ผมให้เต็ม10เลยนะ เพราะว่าผมชอบ นะครับนะ แล้วก็ ใครที่ อยากกินอยากซื้อนะครับนะ ก็ไปซื้อกินได้ที่ร้านนกเอี้ยงนะฮะ อยู่ น่าจะแถวประมาณ มัตุรีแล้วมั้งครับนะ หรืออะไรสักอย่าง หรืออัฐกวีแหละนะฮะ น่าจะอัฐกวีแล้วนะครับ ถนนอัฐกวี นะ ก็อยู่แถวๆถนนอารักษ์นะ ถ้าคนนครสวรรค์เขาเรียก ประตูผีนะฮะ เพราะว่ามันติดกับโรงพยาบาลเนาะ ก็ติดวัดด้วย วัดโพนะฮะ นะครับ แล้วก็ลองไปซื้อกันได้นะครับนะ ถุงละ10 บาท เมื่อก่อนถุงละ5 บาทเองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาขึ้นราคาแล้วมั้งนะฮะ ก็เลย ก็เลยไอ้นี่เนาะถุงละ10 บาทเนาะครับนะ ก็ไปซื้อกินก็ได้ถ้ามีหลายน้ำนะมีกระเจี๊ยบมี โอเลี้ยงเอ้ยโอเลี้ยงไม่มีนะครับมีอัญชันมะนาว มีมะตูม น้ำยาหวานน้ำตะไคร้เขามีไม่ฮะมีน้ำสมุนไพรเขาแช่ตู้เย็นไว้แบบมีน้ำแข็งอยู่ในน้ำเลยอะ ใครอยากลองกินก็ไปลองซื้อกันได้นะครับนะ นะครับนะก็สำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมากแล้วนะครับก็ ขอไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพราะว่า ก็อันนี้ก็ เป็น น้ำนะครับเชิงเป็นยากับเครื่องดื่มนะเนี่ยนะ ก็ ใครอยากซื้อกินก็ไปซื้อกันได้นะครับนะก็ ราคา10 บาทเองนะผมซื้อทีประมาณ 40-50 บาทนะครับนะแต่กิน ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะ สำหรับใครอยากดูอยากอะไรก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์ได้ตรงนี้นะครับนะก็เพื่อให้เป็นการแบบเพิ่มยอดและยอดวิวและยอดแชร์นะครับนะก็ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะสวัสดีครับ